เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับต่อเนื่องจากแชมเปี้ยนส์ลีกที่ลิเวอร์พูลนั้นไปเล่นกับทางด้านแมนซิตี้มานะครับแต่ว่านัดนี้เล่นกันที่กูดิสันพาร์ค ในยุคของแซม อัลลาไดซ์นะครับทางด้านเอเวอร์ตันเล่นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ไปแล้วก็เป็นเกมที่พวกเขาไม่สู้แบบถึงพริกถึงขิงนะครับหรือว่าดุเดือดสมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครับจะเล่นแท็กติกรอโอกาสให้ลิเวอร์พูลพลาดแล้วลงโทษนะครับอย่างเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับที่แอนฟิลด์นะครับก็เชื่อว่าแผนการเล่นของแซม อัลลาไดซ์ในนัดนี้จะเป็น สี่ ห้า หนึ่ง นะครับก็จะเล่นด้วยความรอบคอบรัดกุมนะครับเน้นไม่เสียประตูไม่พลาดและรอโอกาสที่จะโจมตีลิเวอร์พูลจากลูก direct บอลโยนยาวและเล่นด้านข้างนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลก็ต้องดูว่าความพร้อมของผู้เล่น หลังจากที่ผ่านแมนซิตี้พบกับแมนซิตี้มาแล้วเนี่ยใครเนี่ยจะเจ็บหรือพร้อมขนาดไหนในการที่จะเล่นกับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับเชื่อว่าอาจจะมีการหมุนตำแหน่งนักเตะอย่างน้อย สองสาม คนนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปจะต้องใช้งานนะครับขณะที่ตัวทำสามคนถ้าหากว่าไม่มีใครเจ็บก็คงจะเป็นชุดเดิมเนี่ยแหละครับก็ดูแล้วขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลว่าจะเล่นผิดพลาดมากน้อยขนาดไหนแต่การที่มีเกมมาต่อเนื่องแบบนี้สองเกมใน สี่ห้า วันผมเชื่อว่าก็มีผลเหมือนกันนะครับนัดนี้โอกาสที่จะแบ่งแต้มมีค่อนข้างสูงครับเชื่อว่าโอกาสเสมอนั้นน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงครับคู่นี้